คือความภูมิใจ ของชาวไทยทุ่งอีสานน้องได้มาผูกพัน ฮักอ้ายชายชาญทหารไทย ฝนตกค่ำคืนอ้ายคงยืนกอดปืนคู่กาย สถานการณ์อีสานใต้ ยังบ่ปลอดภัยเป็นห่วงอ้ายเด้อ คงนอนกลางดินอ้ายคงกินอยู่กลางทรายคิดครั้งใด ใจหายน้องขออภัยที่น้ำตาเอ่อ รักษาตัวนะ ส่งแรงใจให้อายเสมอ คนอยู่ที่บ้านก็เจอ พ่อฝากมาเด้อว่าแม่คิดฮอด เจ้าป่าเจ้าเขา สะเอ็นดูผู้บ่าวของน้องยามใดก็ให้คุ้มครอง ปลอดภัยมาให้น้องพอ วีรบุรุษ สุดที่รัก ถ้าเห็นข้อความคิดฮอด ให้รู้ ฮักอายตลอดเมื่อใดไฟมอดรีบมากอดน้องแทนปืน มียิงมีตายเขาบรรยายออกทีวี รู้ไหมว่าแฟนคนนี้เล่าเสียงทีวีเขาว่า
สวัสดีครับนี่ครับฟังเพลงนี้ก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องที่เป็นทัพแนวหน้าของ ประเทศชาติช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับนี่ครับนี่งานเพลงเพราะๆครับวันนี้ วีรบุรุษสุดที่รักนะครับนี่ฝากให้สำหรับพี่น้องนะครับโดยเฉพาะ ทหารกล้าทุกท่านนะครับเป็นแนวหน้าของประเทศช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็วิ่งส่งข้าวทุกวันนะครับ <laughs> นะ ส่งเช้าส่งเย็นเลยนะครับช่วงนี้ครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ปกปักรักษาประเทศมาดูชุดเครื่องเสียงกันต่อนะครับชุดนี้นะครับ นะฮะนี่นะครับไปดูวันนี้วันที่อัปเดตวันที่14สิงหาคมนะวันนี้14สิงหาคมไม่ได้อัปเดตคลิปตัวนี้นานนะครับนี่ลงอัปเดตวันนี้ก็ลงกันอีกหนึ่งวันครับวันนี้ นะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านทั้งหน้าร้านแล้วก็สั่งจองทางออนไลน์ทุกท่านด้วยนะครับที่สั่งจองสินค้าชุดนี้โปรโมชั่นนะครับวันแฟร์นะครับ โปรวันแฟร์ยังสานต่อโปรโมชั่นนะครับชุดนี้4x4นะครับจากปกติ 53,999 บาท วันนี้จัดโปรโมชั่นเหลือแค่ 49,999 บาท ได้โครงหล่อนะ รีบสั่งจองด่วนครับโปรโมชั่นน่าถึงวันที่ 20 หรือเปล่านะ ประมาณ 20 สิงหาคมประมาณนี้นะครับนี่ประหยัดไปกับ 4,000 3,000 กว่าบาทกับ 4,000 นะ ชุดนี้แล้วก็ได้โครงหล่อด้วยนะ โครงหล่อไม่ต้องเพิ่มตังค์ตัวนี้นี่ มาดูชุดนี้มีอะไรกันบ้างครับนี่ Power Amp 4 Channel นะครับนี่ครับที่ 4 โอห์มนี่ครับนี่ Channel ละ2ใบครับนี่เสียงกลาง2 Channel sub bass 2 Channel นะครับแล้วก็มีคอไลเซอร์มี cross นะครับนี่แล้วก็ไมลอยเสาหน้านะครับมีรุ่นเสาหน้าแล้วก็ปลั๊กไฟรุ่น TD8 นะครับนี่ ทีเด็ดเมืองอุบลรุ่น TD8 rack ขนาด 10U นะครับ rack ไม้ 10U แข็งแรงทนทานสีโจตันที่สวยนี่ครับมิกเซอร์เป็นรุ่น 4 Channel นะครับ 4 Channel 3 Parametric นะครับ aux 2 aux เอฟเฟกแท้ pan ซ้ายขวาได้ครับ มีปุ่ม mute Equalizer USB Bluetooth Phantom 48 โวลต์ครบชุดพร้อมใช้งานเอฟเฟกแท้100โปรแกรมนี้เสียงดีครับนี่เสียงดี ครับเสียงดีครับตัวนี้ครับนี่ครับ ท่านที่กำลังมองหาอยู่ก็ ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับนี่ครับในชุดนี้ครับนี่มาดูตู้ sub bass คราวนี้ครับมาดูที่ตู้ sub bass sub bass เป็นเทอร์โบ 18 นิ้ว BB 18 นิ้วไม้อัดตราภูเขา ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กงานสีโจตันเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการครับงานสีสวยๆนี่ครับแล้วก็ยิงน็อตทุกจุดครับยิงน็อตนี่ครับ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับกว้างนะครับ กว้าง 60 เซนติเมตรนะครับสูง 80 ลึก 73 นะครับเทอร์โบ 18 นิ้วไม้อัดตราภูเขา 20 มิลนะครับนี่งานสีโจตัน ดอกเป็นรุ่นโปรโมชั่นถึงวันที่ 20 นี้เราจะให้เป็นรุ่นโครงหล่อนะโครงหล่อ 1,200 วัตต์นะครับแม่เหล็ก 2 ก้อน จะให้เป็นโครงหล่อนะตัวนี้ในชุดนี้นะครับนี่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ 4 ใบนะโปรที่เป็นรุ่น4808 นะครับเป็นโครงปั๊มแต่ที่ให้เป็นโครงหล่อ แล้วก็เสียงกลางเป็นรุ่น 1256 นะครับ350 วัตต์นะครับแหลมเป็น unit คอม 44 network ในตัวนะครับนี่ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานหูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งเพจหลบฝน TD1 นะครับตรงข้างนี่เป็นไม้อัด 20 มิลนะครับ นี่สลักลูกปืนที่สวยนะครับเนี่ยตัวนี้แถมยาง เอาไว้รัดครับเอาไว้รัดตัวนี้ <laughs> นะที่1 12 นิ้วนะครับนี่ทั้งหมด 4 ใบครับแหลมเป็น unit คอม 44 network ในตัวนะครับนี่ครบชุดระบบสายครบเซตแล้วนะสาย Speakon ครบชุดเลยนะครับนี่ชุดนี้จากปกติ 53,999 บาท จัดโปรโมชั่นเหลือแค่ 49,999 บาท วันนี้อัปเดตวันที่ 14 สิงหาคมนะ ถึงวันที่น่าจะวันที่ 20เนี่ยนะครับ 20 สิงหาคมเนี่ยนี่รีบสั่งจองด่วนเลยครับ ชุดนี้4คูณ4ทั้งระบบ 18 นิ้วอัดเต็มๆ stream เลยนะครับ นี่ท่านที่กำลังมองหาอยู่แล้วก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นชุด2คูณ2ชุด4คูณ4เซต8คูณ8นะครับชุดระบบต่างๆท่านที่กำลังมองหาอยู่แล้วก็จะได้เป็นชุด8คูณ8อย่างนี้ก็มีให้ครบเลยครับ8คูณ8เป็นชุด2คูณ2แบบนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นชุด ชุดกินแมว เป็นน้องของชุดกินปลานี่ครับชุดกินปลานี่ชุดกินแมว เดี๋ยวรอดูชุดกินแมว 30,000 กว่าบาทเองนะอ่ะขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวน์นะครับ 085 631 3001 092 756 6497 เอฟเฟกแท้นะเพราะๆกันวันนี้ครับวันนี้ถือโทรศัพท์คนเดียวถ่ายคลิปนะครับนี่ นะครับนี่ ครับสวยๆครับนี่ชุดนี้ท่านที่กำลังมองหาอยู่รับงานได้จริงเลยครับรับงานได้นี่ครับฟังเสียงครับเลย
จีบสาวจังใดก็บอกกับใจ
เจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะฮะชุด 4x4 โปรดีที่เด็ดโปรโมชั่นวันแฟร์สดๆที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสวยๆวันนี้อีกหนึ่งเซตฟังเสียงสดๆหน้าตู้ครับวันนี้สดๆที่ อุบลราชธานีนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ไปพ่อหินตาบ้านคือกันละจ้าอยากเห็นผู้ลังกาที่สมคนสาคนลือหรือไม่ ปากไอแห่งหวานยันบ่าวบึงการมาเที่ยวหัวใจตอนแรกดูดีสุดท้ายบ่ได้แค่น้องหักอายสิลืมน้องบ่
สัญญาเลยบอสัญญากันก่อน สัญญาแน่นอนหักสาวผู้ก่อนอ่อนซ้อนอีดี ผู้สาวผู้เรือเป็นไอ้บ่เหลือเคยหักอกนี้ ผู้สาวผู้ปล่อยลมก็เฮ็ดอ้ายจมใจกับอีดีสุดท้ายอ้ายโดนยามนี้ให้หักอ้ายคนนี้เป็นแฟนได้บ่
นกเจาะก็ยกมือก่อนนอสัญญากันก่อนนกเจาะก็ยกมือแล้วนอสัญญาน้องก่อนว่าพี่ชายสิบอกกะลอนถึงได้เธอใด
ส่วนทางอ้ายก็หักเธออีหลีถึงเคยมีแฟนหลายคนแล้วใจเคยเปลี่ยวเคยความเกินว่าเศร้าแล้วนะแนวใดบ่ดีเศร้าแล้วแน่นอน
ผู้ก่อนอ่อนสอนผู้ลังกามาเป็นแฟนกันเด้อจ้าสองเฮาสัญญานำกันสาก่อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจดีย์และองค์พระนอนให้ผู้สาวอุดรสมหวังแน่ทอนกับบ่าวบึงกาฬ
ผู้ลังกาสิมาคู่ก่อนขย้อนทางไกลกะสร้าง300โลบ่มีข้ออ้างผู้ใดว่างก็ให้มาแลง
ถึงใจฮักแท้ละสาวเมืองอุดรได้บ่าวบึงกาฬและดีใจจนฟ้อน
ของเฮาอ่อนสอนสอนเด อ่อนสอนเด